พี่น้องเฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นดอกเฮ็ดแต่กับข้าวจ้า มื้อนี้ยายสิแกงฝักทอง ผัดพริกแกงซะก่อนเหมือนเดิม โขลกบักพริกเสริมเหมือนเดิมพี่น้อง พริกแกงตลาดเอาพริกแกงตลาดเลยมันบ่แซ่บดอก โขลกเหมือนเดิมเสริมหัวหอมกระเทียม ตะไคร้ กระชายเพิ่มแล้ว ผัดพริกแกงก่อนจ้า ผัดไฟอ่อนๆ ผู้ใดก็สิเฮ็ดเป็นดอกว่าแกงเนาะ แต่ก็ยายก็อยาก เฮ็ดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ผู้เฒ่าก็เฮ็ดได้คือกัน เอาหมูใส่เหรอพี่น้อง เดี๋ยวหมูใส่แล้ว แกงบักหลายเลย เร่งไฟ รวนหมูจักหน่อย ใส่น้ำจักหน่อย ห่อนเอาแต่เช้าแต่น้อพี่น้องเอ้ย ยายก็สิเริ่มปรุงเครื่องแล้ว ใส่พร้อมหมูเลย สองช้อนน้อยๆนี่ ก็พอดี เกลือช้อนนี้เหมือนกัน น้ำปลาก็เอา ผงชูรสก็เอา รสดี ก็เอา ซอส เร่งไฟเข้าไป ใส่ฟักทองเข้าไป ฟักทองได้ที่ยายก็สิเอา ใบ ผักอันนี้ลงไป กะเพราก็ได้โหระพาก็ได้ แล้วก็ หยอดหัวกะทิลงไป เสร็จเรียบร้อย มื้อนี้บ่ได้เอาพริกแดงปะหน้าดอกพี่น้อง มันมันเผ็ดแล้วเพราะว่าโขลกใส่น้ำพริกแกง พอดีแล้ว เรียบร้อย ยายโจมเฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเที่ยวหน้าสิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งก็ คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี